สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะค่ะวันนี้เช้านี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าเรารู้สึกว่านะคะช่วงเวลานี้เทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณอยากจะสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะเป็นเรื่องอะไรคะที่เทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณเหลือเกินณช่วงเวลานี้ท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณณเช้านี้ท่านอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณณช่วงเวลานี้คะแล้วท่านลงมาหาคุณเป็นจำนวนมากนั่นเอง โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณพร้อมหรือยังคะถ้าใครมีคู่แต่งงานแล้วคุณเตรียมตัวมีเบบีได้เลยค่ะเพราะมันขึ้น3ไม้เท้านะคะท่านมาบอกว่าคุณเตรียมพร้อมหรือยังที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆความสุขความสำเร็จครั้งใหม่นี่คือ Ten of Cup นะคะครอบครัวของคุณจะมีความสุขมีพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีลูกคุณจะได้มีเบบีนั่นเองนะคะความสุขของคุณแต่ถ้าคุณเป็นครอบครัวที่มีลูกโตแล้วลูกโตมากๆหรือว่าลูกโตระดับไหนครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขแบบนั้นและคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างได้ตอนนี้เวลานี้ท่านบอกว่าให้คุณโฟกัส ในเรื่องการงานตอนนี้คุณก็โฟกัสในเรื่องการงานในธุรกิจของคุณอยู่แล้วเพราะตอนนี้คุณกำลังมองหาที่หาทางในการสร้างโรงงานในการสร้างบ้านในการซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออะไรก็ตามแต่ณช่วงเวลา3เดือนนี้คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาแต่คุณจะต้องโฟกัสในสิ่งนั้นไม่ใช่มองดูความสุขของคนอื่นแล้วก็ยิ้มกับความสุขของคนอื่นคุณจะต้องโฟกัสความสุขของคุณแล้วให้คนอื่นมายิ้มแทนนั่นเองนะคะเพราะตอนนี้เวลานี้พลังงานเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณท่านรักและเอ็นดูคุณมากและท่านก็มาอยู่กับคุณจำนวนมากนั่นเองนะคะและตอนนี้เวลานี้สิ่งที่นางฟ้าและเทวดานะคะประจำตัวคุณท่านมองคุณเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้คะตัวตนของคุณ คุณเตรียมตัวกำลังจะได้รับเงินคุณกำลังมองหาช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆอยู่ใช่ไหมคะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งค่ะ Page of Pentacles ค่ะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงบางคน10ขวบก็หาเงินได้แล้วมีรายได้เป็นของตัวเองแล้วนั่นเองนะคะและท่านกำลังจะชี้ช่องทางในด้านการเงินใหม่ๆให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าช่องทางนั้นจะเป็นช่องทางไหน แต่มันจะนำพาเงินทองเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายคุณจะเกิดอาการ thinking อ๋อ อันนี้มันก็เป็นเงินเหรอ อันนี้ก็ทำเป็นเงินได้เหรอ แล้วเงินจะเข้ามาหาคุณทุกช่องทาง เพราะนี่คือภพตนุของคุณ หมายถึงว่าเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณในทุกช่องทางทุกช่วงเวลาต่อค่ะ 4 ดาบนะคะ ในเรื่องการงานขอให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็นช่วงเวลานี้ในเรื่องการงาน หากคุณโฟกัสในเรื่องการงานแล้วการงานทำให้คุณอ่อมให้ทำให้คุณยม ให้คุณอยู่กับตัวเองให้เป็นนั่งสมาธิ นะคะ จิบกาแฟเบาๆเช้านี้ หรือทำอะไรก็ได้ทำให้ตัวเองมี energy ดีๆ เพราะวันนี้เป็นวันดี เป็นวันไหว้พระจันทร์นะคะ แล้วพรุ่งนี้ยิ่งเป็นวันดีใหญ่ก็คือวันออกพรรษานั่นเองนะคะ ทำบุญให้กับสัมภเวสีนะคะ ถ้าคุณไปทำบุญไม่ได้ ก็ขอให้นั่งสมาธิสัก 5 นาที 10 นาที แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอน แล้วคุณจะ thinking ในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เกิน 4 วัน คุณเตรียมรับข่าวดีได้เลยค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เกิน 4 วัน คุณจะได้เจอคำตอบที่แท้จริง และคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน มันจะมาเร็วมากค่ะ ความสุขครั้งนี้เป็นเรื่องความสุขในธุรกิจการงาน ถ้าคุณเป็นเจ้านายนะคะ เป็นเจ้าขององค์กรนะคะ และคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นคนที่เลี้ยงลูกน้องเก่งค่ะ ลูกน้องเนี่ยเข้ามาหาความช่วยเหลือมาปรึกษาในเรื่องการงานการเงิน คุณจะ support ลูกน้อง ไม่ว่าลูกน้องของคุณจะเป็นลักษณะไหน คุณก็พร้อมที่จะ support ลูกน้อง คุณเอาใจลูกน้องไปเลยค่ะ 100% ค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิง คุณเตรียมพร้อมมี baby ได้เลยค่ะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็เตรียมรับความสุขที่กำลังเข้ามาหาคุณภายใน 4 วันนี้ได้เลยค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือ DM นะคะ The Emperor นะคะ ราชาเหนือราชา ยิ่งกว่าราชา ยิ่งกว่าราชาทุกราชานั่นเอง The Emperor ธุรกิจการงานของคุณบางคนจะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือบางคนอยู่ที่ต่างประเทศแล้วมีคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาเป็นคนชาวต่างชาตินะคะ แฟนของคุณจะนำพาความสุขมาสู่คุณ แต่ถ้านะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปที่เป็นผู้ชายนะคะ ความสุขกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อำนาจของคุณจะยิ่งใหญ่เหนือกว่าใครๆนั่นเอง เหมือนคุณมีอำนาจ คุมอำนาจไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอำนาจในเรื่องการเงินการงาน ธุรกิจอะไรก็ตามแต่คุณเป็นคนที่กุมอำนาจไว้ทั้งหมดชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้มา นี่คือสาส์นจากเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณสำหรับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือสาส์นจากเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณส่งถึงคุณนั่นเองต่อค่ะ10 ดาบมันจบแล้วค่ะนะคะ วิบากกรรมของคุณได้จบแล้วนะคะ มันจบจริงๆค่ะ ไม่ใช่จบเล่นๆ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมาเนิ่นนาน หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณเจอความอ่อมความยม บางคนนะคะ จะมีผู้ชายใจดีอายุ 50 ปี เข้ามา support มาช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือว่าคุณเป็นผู้ชายก็ตามนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเจ้านายของคุณ ผู้มากมีบารมีมาช่วยเหลือคุณในเรื่องต่างๆนะคะ อาจจะมาช่วยเหลือทางด้านความสุขการงานการเงิน หรืออะไรก็ตามแต่คุณจะได้ปลดล็อกในอุปสรรคปัญหาในครั้งนี้ที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ เป็นปัญหาเรื้อรังที่แก้ไม่ตกสักที บางทีอาจจะเป็นเทวดาที่เป็นผู้ชายมาแก้ปัญหามาปลดล็อกให้คุณก็ได้นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือ Nine of Cups คุณกำลังจะมีโชคดีข่าวดีในเรื่องความรักความสุขโอกาสใหม่ๆ จะมีผู้ชายอายุ 25 ปีขึ้นไป หรือผู้หญิงอายุ 25 ปีขึ้นไป ที่มีบุคลิกหน้าตาที่หล่อเหลาสวยสดงดงาม บุคลิกดีเลยค่ะ มายื่นข้อเสนอดีๆ มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ มอบสิ่งดีๆ หมายถึงว่าอาจจะมานะคะ มอบโอกาสดีๆ มาพูดให้คุณ thinking ในเรื่องการเงินก็ได้ นั่นเองนะคะ อาจจะไม่ใช่ความรัก แต่มันทำให้คุณมีความสุขแบบนี้ค่ะ นี่คือพลังงานดีๆ อัศวินถือถ้วยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีความรัก อยู่ดีๆ จะมีผู้ชายเข้ามา รู้สึกว่า เอ้ย ปลื้มคุณเหลือเกิน อยากจะมาคุยกับคุณเหลือเกิน ขอให้คุณรับไว้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือ Nine of the Cups สมัยนี้ความรักนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ จะเป็นคู่รักเพศไหนก็คือคู่รักนั่นเองนะคะ และนี่คือ King of Cup ราชา ราชาถือด้วยนะคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณมีปัญหาเรื่องการงาน รอไม่เกิน 4 วัน คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจน จะมีผู้ชายหรือผู้หญิงอายุ 25 ปี มาชี้ทางออกให้กับคุณ คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคนมีความสามารถมากราชาถือถ้วย คุณฉลาด คุณรอบรู้ คุณประสบความสำเร็จ มีความรู้ตั้งแต่เด็ก แล้วคุณไม่ให้ใครมาโกหกคุณได้ แม้บางครั้งธุรกิจมันอาจจะสะดุดบ้าง แต่คุณสามารถแก้ปัญหาได้ คุณมีความชัดเจนในตัวตนของคุณค่ะ คุณไม่ให้ใครมาหลอกคุณง่ายๆหรอกค่ะ คุณมีความรอบคอบ นี่คือยีนเด่นของคุณเลยค่ะ ราชาถือถ้วย มีความรอบคอบ มีความละเอียด มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ ถ้าเปรียบเทียบสีราชา ราชาถือถ้วยจะเป็นราชาผู้ที่ฉลาดรอบรู้และรอบคอบมากที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ณ ตอนนี้เวลานี้เทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณอยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกค่ะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ตอนนี้เวลานี้ นี่คืออะไรคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่แต่งงานไปแล้วอยากมีเบบีคุณพร้อมหรือยังคะที่จะมีเบบีคุณพร้อมหรือยังคะที่จะเป็นแม่บ้านของใครสักคน เพราะตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาที่คุณเตรียมพร้อมที่จะมีเบบีหรือยังคะ เตรียมพร้อมที่จะเป็นแม่บ้านของใครสักคนหรือยังคะ แต่ถ้าคุณมีอายุมากแล้ว ความสุขของคุณธุรกิจของคุณกำลัง จะทำให้คุณมีความสุขบางทีลูกชายของคุณถ้าใครมีอายุมากแล้ว ลูกชายของคุณจะนำพาความสุขมาสู่คุณนั่นเองทำให้คุณแบบโอ้โหฉันสบายใจแล้ว ฉันวางตัวได้แล้ว เพราะว่าลูกชายฉันประสบความสำเร็จทุกคนนั่นเองนะคะ นี่คือมหาราณีเปรียบเทียบก็คือเป็นมหาราณียิ่งกว่าราชินีสี่ราชินีก็คือมหาราณีแล้วคุณเป็นคนที่เหมาะสมและคู่ควรซึ่งกันและกัน The Emperor และ The Empress คุณเกิดมาคู่กันค่ะ นี่คือพลังงานเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณมามอบให้คุณมาสื่อสารกับคุณ คุณนับจากนี้ไปนะคะ ไม่เกิน10วันนี้อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์ออกจากเส้นทางชีวิตคุณจะไม่มีอุปสรรคปัญหาแต่ถ้ามีก็มีนิดเดียวจะไม่มีเยอะนะคะโรคภัยไข้เจ็บคุณก็จะเจอหมอดีรักษาหายขาดราวปาฏิหาริย์นั่นเองจากที่รักษามาเป็น 10-20 ปีหาเหตุผลไม่ได้แต่อยู่ดีๆมันจะหายขาดนั่นเองนะคะต่อค่ะ8ดาบนะคะ8ดาบก็คืออุปสรรคปัญหา ที่คุณเจออยู่ณขณะนี้คุณจะหาทางออกได้นะคะไม่เกิน10วันนี้ให้คุณปล่อยวางนะคะและที่สำคัญนะคะเราอยากจะบอกว่าให้คุณไปทำความสะอาดถ้าคุณวิบากกรรมหนักๆอย่าลืมไปล้างทำความสะอาด ห้องน้ำในวัดนะคะ แล้วดวงคุณจะพลิกชีวิตดวงคุณที่ตกสุดๆนะคะ ตกสุดๆเลย แล้วคุณก็ไปตัดผมลงแม่น้ำเท่านั้นเองค่ะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนขจัดสิ่งไม่ดีออก และที่สำคัญอย่าลืมไปปล่อยปูนะคะ ปูที่มันรัดอยู่อะค่ะ ที่มีเชือกรัดอยู่นั่นแหละ ชีวิตของคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าคุณไม่สามารถไปปล่อยปูได้นะคะ คุณก็ไปทำความสะอาด หรือว่านะคะ ซื้อเครื่องทำความสะอาดอะไปถวายพระนะคะ ช่วงออกพรรษาเนี่ย เครื่องทำความสะอาดหมายถึงว่าทำความสะอาดห้องน้ำและทำความสะอาด เขาเรียกว่าอะไรคะ มีดโกนสำหรับโกนคิ้วโกนผมพระนะ คุณอย่าลืมถวายนะคะ สิ่งนั้นแหละเป็นสิ่งสำคัญ เหมือนขจัดสิ่งสกปรกออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วชีวิตคุณจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง คุณไปทำตามที่แม่หมอบอกอะไรก็ได้นะคะ ไปถวายพระ ถ้าคุณนับถือศาสนาอื่นนะคะ คุณไปล้างห้องน้ำในโบสถ์ในศาสนาของคุณนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปถวายอะไรก็ได้ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ทำความสะอาดอะค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง นี่คืออะไรคะ นี่คือราชาถือเหรียญ ราชาผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน ก็เปรียบดั่งเจ้าสัวที่เขาเจออุปสรรคปัญหา แต่เขาก็แก้ไขสถานการณ์ของเขาได้ แม้ว่าธุรกิจของเขาจะมีคู่แข่ง คุณเห็นเจ้าสัว CP ไหมคะ เขาก็เป็นคู่แข่งกับเจ้าสัวเจริญ กับเบฟ กับไทยเบฟนะคะ มี CJ 7 มี CJ แต่ CJ ถ้ามาเปิดแถวบ้านแม่หมอ โอ้โห แตกกระจายเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ หน้าที่การงานของคุณจะมีเงินแต่หลั่งไหลเข้ามา ไม่เกิน 10 วันนี้ ชีวิตของคุณจะแปรเปลี่ยนไปนะคะ มันจะมีแต่สิ่งดีๆ เงินที่เคยติดขัดนะคะ สถานการณ์ขององค์กรของคุณกำลังโอล้มแหล่ไม่ล้มแหล่อยู่ในระหว่างทาง แล้วมันแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนใจดีด้วยแหละค่ะ ด้วยเนื้อนาบุญของคุณที่สร้างสมมา ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่จะเป็นราชาทีเป็นราชาถือเหรียญ ราชาถือ ถ้วย และก็ The Emperor นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่เทวดาและนางฟ้าของคุณส่งตรงมาถึงคุณ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ นี่คือเทวดาและนางฟ้าจำนวนมากที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ทุกวันให้คุณท่องคาถา อิติสุกโตอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพรหมเทวาพุทธาคมามิหัง ท่องได้แบบนี้ชีวิตคุณจะมีแต่ความเจริญค่ะ เพราะนี่คือบทสวดอุทิศผลบุญกุศลให้เทวดาประจำตัวคุณ คุณจะสวดเวลาไหนก็สวดได้ เดี๋ยวถ้าใครสวดไม่เป็นไม่มีบทสวดนะคะ เราจะแนบนะคะใต้คอมเมนต์นะ เราจะ โพสต์ข้อความไว้ใต้คอมเมนต์ คุณก็ก๊อปไป แล้วไปท่องทุกเช้าเวลาไหนก็ได้ แล้วเทวดาคุณจะกลับมาคุ้มครองคุณอีกครั้ง เมื่อบารมีท่านเต็มไม่เกิน10วันนี้ นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ The World นะคะ ความสุขของคุณจะกลับมาหาคุณอีกครั้งในธุรกิจการงาน เรื่องความสุขต่างๆกำลังจะเข้ามา บางคนจะได้เดินทางจริงๆค่ะ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวก็ได้หรือว่าไปศึกษาดูงานนะคะ เห็นไหมคะ คุณจะมีช่องทางใหม่ๆทางด้านการเงิน จะมีคนมามอบโอกาสให้คุณ โลกใบใหม่ของคุณเปิดแล้ว ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ไม่ใช่ความสุขธรรมดา แต่เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้เข้ามาดูคลิปนี้ ให้คุณได้รู้เลยว่านี่คือพลังงานจากเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณส่งถึงคุณนั่นเองนะคะ อุบัติภัยอะไรต่างๆที่คุณเคยเจอมานะคะ แต่คุณจะต้องมีพลังงานหัวเราะมีความสุขมี energy ดีๆ แบบแม่หมอตลอดเวลานั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คืออะไร นี่คือ Ten of Pentacles นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตามแต่ ความสุขภายใน 10 วันนี้ ฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้วค่ะ อุบัติเหตุภัยนะคะ มรสุมชีวิตของคุณได้จบแล้ว นี่คือโลกใบใหม่ของคุณ โลกแห่งมหาเศรษฐี โลกแห่งความสุข 10 เหรียญนะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ เป็นเงินจากโปรเจกต์ก็ได้นะคะ โปรเจกต์ที่คุณวางไว้ แต่มันยังไม่สำเร็จสักที อยู่ดีๆ ก็ได้รับเงินก้อนโต ได้รับเงินปันส่วนจากหุ้นส่วนนะคะ แล้วเงินนี้จะนำพาให้องค์กรของคุณ ไม่ใช่เงินเล็กๆนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ คุณสามารถสร้างธุรกิจของคุณได้เลย เงินก้อนนี้นะคะ บางคนจะได้เงินก้อนใหญ่ เพื่อที่จะมาปลดล็อกหนี้สิน คุณจะได้บ้านหลังใหม่ ได้อาณาจักรหลังใหญ่ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาจะมีบ้าน อยากมีการค้าพาณิชย์นะคะ จากต่างประเทศคุณจะได้ไป และนี่คือบ้านของคุณ คุณเห็นวังของคุณไหมคะ คุณเห็นวังของคุณนี่ค่ะ นี่คือวังของคุณหมายถึงบ้านของคุณในอนาคตนะคะ ตลอดชั่วลูกชั่วหลานนี้นะคะ ความสุขของคุณกำลังจะเข้ามานะคะ ภายในเดือนตุลาคมนี้ คุณพร้อมหรือยังคะ บางคน จะมีเงินเข้ามาจากต่างประเทศนั่นเองนะคะ แล้วเงินนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นร้อยล้านเป็นพันล้านด้วยซ้ำเพราะว่าบ้านข้างหลังเป็นคฤหาสน์ไม่ใช่บ้านธรรมดานั่นเองต่อค่ะ Oh my god นี่คือ Knight of Swords อัศวินถือดาบนะคะ คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ณตอนนี้เวลานี้คุณมีความมุ่งมั่นมีความพยายามนะคะ การเดินทางจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จแม้ว่าคุณจะเดินทางไปข้างนอก คุณจะได้inspiration ใหม่ๆ บางคนจะได้ศึกษานะคะ เดินทางไปต่างประเทศไปศึกษาหาความรู้ไปแลกเปลี่ยน relationship กับคนชาวต่างชาติก็ได้ หรือว่าคุณออกไปข้างนอก ไปรับ energy ดีๆ จากบุคคลภายนอก แล้วคุณก็นำความรู้นั้นเข้ามาบริหารจัดการในองค์กรของคุณนั่นเองนะคะ คุณมีความโดดเด่นมากค่ะ อัศวินถือดาบ มีความเก่ง มีความทะเยอทะยาน แล้วคุณก็เป็นคนที่โฟกัสที่เป้าหมาย ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณก็นะคะมองลูกคุณอยู่ว่าลูกคุณจะประสบความสำเร็จไหม คุณไม่ต้องมองค่ะ เพราะเขามีเส้นทางชีวิตของเขาแล้วเขาประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือ Hierophant ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หมายความว่าเทวดาและนางฟ้าคอยอุ้มสมชีวิตคุณอยู่นะคะ สิ่งที่ท่านบอกว่าสิ่งที่คุณเจอณช่วงนี้ 8 ดาบนะคะ 10 ดาบนะคะ ให้คุณรู้ไว้ว่าทุกคนมีอุปสรรค ทุกคนมีปัญหา ให้คุณไปถวายสิ่งที่ ขจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ให้กับวัดวาอารามนะคะ หรือว่า ศาสนสถานที่คุณนับถือนั่นแหละค่ะ ยิ่งถ้าคุณไปทำความสะอาดตามที่เราบอกนะคะ แต่ถ้าคุณทำความสะอาดไม่ได้ ไม่ใช่คนนับถือศาสนาพุทธ คุณก็ถวายพวกอะไรที่ทำความสะอาดหรือมีดโกนนะคะ มีดโกนที่พระท่านโกนหัวนั่นแหละค่ะ ดีมากๆเลยค่ะนะคะ และที่สำคัญ ถ้าตอนนี้เวลานี้วันออกพรรษาคุณถวายจีวรพระหรืออะไรก็ตามแต่ และที่สำคัญคุณไปดูคลิปเมื่อคืนนะคะ ถ้าใครได้ถวายฉัตรหรือผ้าจีวรพระนี่ค่ะ สิ่งที่ท่านมาบอกถ้าคุณเป็นชาวพุทธนะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ และอย่าลืมนะคะ ท่องคาถาบทสวดนะคะ อิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพรหมเทวา พุทธามิหัง นั่นคือบทสวดให้กับเทวดาของคุณ แล้วเทวดาของคุณจะมาคุ้มครองคุณ ปัดเป่าอุปสรรคปัญหาออกจากชีวิตคุณ เพราะเราสวดมาตลอด มีช่วงหนึ่งปีหนึ่งชีวิตเราตกอับเราไม่เคยสวดเลยนั่นแหละค่ะนับจากนี้คุณจะรู้หนทางสักทีนะคะว่าทำไมคุณจะต้องสวดเพราะยิ่งสวดเทวดาก็ยิ่งรักคุณยิ่งสวดก็มีแต่ได้ได้ได้แล้วเทวดาจะเข้ามาอยู่กับคุณเป็นร้อยล้านท่านนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณท่านมามอบให้คุณแล้วโอกาสงามๆโอกาสแบบดีๆแบบนี้ไม่มีใครก็ได้นะคะที่จะมาเจอคลิปนี้เพราะถ้าท่านไม่สื่อกับคุณคุณก็ไม่รู้บางคนเข้ามาแต่ดูไม่จบก็ไม่รู้ว่าอ๋อนี่ต้องพูดแบบนี้กับเทวดาของคุณนะนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะท่านจะมอบโชคลาภให้คุณค่ะคุณจะมีโชคลาภแบบฟุกๆท่านจะชี้ช่องทางรวยให้กับคุณ ช่องทางเงินฟุกๆนี่คือโชคลาภแบบฟุกๆให้กับคุณไม่เกิน10วันหรือไม่เกิน8วันนี้นี่คือเทวดาอุ้มสมเทวดาให้โชคไม่ใช่โชคครั้งเล็กไม่ใช่โชคเล็กๆไม่ใช่โชคน้อยๆแต่เป็นโชคครั้งใหญ่ที่ท่านประทานเงินก้อนใหญ่ให้คุณไม่เงินก้อนใหญ่ได้ไงคะมีเงินซื้ออาณาจักรเป็นของตัวเองนะคะนี่คือรอยยิ้มของครอบครัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็กคุณจะมีเงินซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อคอนโดสร้างบริษัทของคุณตลอด3เดือนนี้นี่คือบทสวดของเทวดาประจำตัวคุณไม่ว่าคุณนึกตอนไหนคุณสวดเลยค่ะ ตอนนี้คุณยังสวดได้เลยที่คุณฟังคลิปแม่หมออยู่นะคะเนนนี้เพราะท่านกำลังมอบโชคมอบลาภให้กับคุณและที่สำคัญคุณอย่าลืมไหว้องค์พญานาคนะคะเพราะคุณเห็นไหมอยู่ดีๆเราก็บอกเราก็นึกถึงองค์พญานาค นะคะคลิปของเมื่อวานเช้าเมื่อวานนี้คุณอย่าลืมไปดูนะคะแล้วองค์พญานาคนะคะจะมอบทรัพย์มหาศาลให้กับคุณนั่นเองไปดูคลิปในเรื่องพญานาคเองแล้วกันคุณหาให้เจอถ้าคุณมีบุญวาสนาแล้วองค์พญานาคราช นะคะถ้าคุณเป็นลูกหลานพญานาคคุณจะเจอคลิปนั้นแต่ถ้าไม่เจอคลิปนั้นก็แสดงว่านะคะคุณไม่ได้เป็นลูกหลานพญานาคแต่เป็นนะคะเทวดาประจำตัวคุณนางฟ้าประจำตัวคุณมอบให้คุณเองนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีธุรกิจการเงินของคุณคุณจะรักเงินมากขึ้นเมื่อคุณมีโชคมีลาภเมื่อท่านมอบโชคมอบลาภมอบเงินให้กับคุณให้คุณรักเงินให้มากๆอย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยอย่าเอาเงินไปให้ใครหยิบยืมนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณจะนำเงินไปลงทุนนะคะคุณก็ต้องคิดให้รอบคอบนั่นเองนะคะสิ่งที่ท่านมาบอกตอนนี้เวลานี้นะคะ4เหรียญนะคะเราคนหนึ่งละที่รักเงินมากหวงแหนเมื่อเงินเข้ามาไม่อยากเสียเงินแม้แต่บาทเดียวจะซื้อข้าวทีนึงคิดหน้าคิดหลังด้วยซ้ำตอนนี้เพราะอะไรคะเสียดายเงินนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ คุณพร้อมหรือยังคะคุณจะได้เฉลิมฉลอง บางคนจะได้เจอรักครั้งใหม่ บางคนจะได้ไปงานแต่งงาน ได้โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องการงาน ในเรื่องความสุข ไม่มีความสุขได้ไงคะ คุณจะต้องเฉลิมฉลองเรื่องโชคลาภ คุณจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆ แล้วโชคลาภครั้งนี้ โชคลาภแบบฟลุกๆครั้งนี้ ไม่ใช่โชคลาภแค่100 200แค่พัน 2,000แต่เป็นโชคลาภทำให้คุณมีบ้านเป็นของตัวเอง มีธุรกิจเป็นของตัวเอง อาจจะเป็นโปรเจกต์ก็ได้นะคะ โปรเจกต์ของคุณสำเร็จ โปรเจกต์ครั้งนี้อาจจะเป็นโปรเจกต์100 ล้าน โปรเจกต์พันล้านก็ได้นั่นเอง นี่คือเตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณพร้อมหรือยังคะที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ สิ่งที่คุณทำได้นะตอนนี้ คุณคิดไม่ออกบอกให้ถูก ให้นึกถึงเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณนะคะ แล้วนางฟ้าและเทวดาประจำตัวคุณ ท่านก็จะมาปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ แล้วจะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือหนึ่งไม้เท้า คุณจะได้พบเจองานใหม่ๆ คุณจะได้จับธุรกิจใหม่นะคะ อะไรที่มันเป็นใหม่ๆแล้วคุณคิดอยากลงมือทำแล้วแหละ แต่คุณยังไม่ลงมือสักที มันถึงเวลาแล้วค่ะ อย่ารอความพร้อม ไม่มีความพร้อมในพจนานุกรม มีแต่คำว่าลงมือทำ ถ้าคุณอยากจับเงินแสน ถ้าคุณอยากจับเงินล้าน คุณก็ต้องลงมือทำทันที ไม่ว่าสิ่งนั้นคุณจะเป็นหรือไม่เป็นก็ตามนะคะ ไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิด แม้แต่ตอนเกิดนะคะ ตอนเกิดมาคุณก็ยังเดินไม่ได้ คุณก็ต้องหัดเดิน เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเกินความสามารถของคุณ เพราะท่านคอยอยู่เคียงข้างคุณ ท่านจะมามอบโอกาสดีๆ งานดีๆ ให้กับคุณนั่นเอง นี่คือพรจากเทวดานะคะ จากนางฟ้าประจำตัวคุณที่ส่งมาหาคุณณเช้าวันนี้ต่อค่ะ คุณจะได้หลุดพ้น โอ้ดีมากนะคะ ท่านจะมามอบให้คุณได้หลุดพ้น เดินออกจากปัญหาความอ่อมความยม ในวันค่ำคืน วันอะไรคะ 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ วันไหว้พระจันทร์นี้ก็ได้ค่ะ ท่านจะมามอบให้คุณ เพราะว่าคืนนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีๆ งามๆ ขอเงินจากพระจันทร์ได้เลยนะคะ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งการไหว้พระจันทร์นั่นเอง แม้คุณไม่มีอะไรนะคะ ไปกราบไหว้ขอพรท่าน ให้คุณมองส่งใจไปถึงท่าน แล้วก็ขอพรจากท่าน ท่านจะมอบให้คุณ เพราะเราเคยขอแล้วเราได้ตามที่เราขอเราสำเร็จ เราถึงมาบอกทุกคนไม่มีอะไรเลยค่ะ เราขอปากเปล่า แต่วันนั้นเราไม่มีอะไรจริงๆ มีเงิน 20 บาทนะคะ เอาเป็นว่านะคะ เชื่อได้แต่อย่างมงาย ให้คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณเชื่อนั่นเองต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ท่านจะมาปัดอุปสรรคปัญหาต่างๆออกจากคุณนะคะ นักค่ำคืนนะคะ ค่ำคืนวันไหว้พระจันทร์นี้แหละค่ะนะคะ The Tower ครั้งนี้ท่านมาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ สิ่งไม่ดี หมายถึงว่าสิ่งไม่ดีจะออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณเห็นไหมคะ 8ถ้วยสิ่งไม่ดีกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตคุณ แล้วมันบางคนเจออุปสรรคปัญหามาเนิ่นนานแล้ว เพราะมันขึ้น10ดาบตั้งแต่แรก คุณจะมีโชค คุณจะมีลาภ โชคลาภครั้งนี้ The Tower ครั้งนี้ ท่านจะมามอบโชคลาภครั้งใหญ่ให้คุณ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะได้โชคลาภอะไร คุณไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ซะ ดวงที่คุณดวงตกอะนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จากร้ายจะพลิกกลายเป็นดี นั่นเองขอสักใบค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วพลิกร้ายจะกลายเป็นดี นี่คือ Temperance เราไม่รู้นะคะ เพราะทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าเราเปิดไพ่แบบไหน เพราะฉะนั้นจะพลิกชะตา ท่านจะพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ The Tower ครั้งนี้นะคะ ไม่ได้เรื่องร้ายเลย แต่ถ้าคุณเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาไปทำบุญตามที่เราบอกในคลิปนี้นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก่อนวันออกพรรษาก็ดีนะคะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ คาถาบูชาเทวดาของคุณ แล้วสิ่งไม่ดีจะหลุดออกไปจากคุณ แล้วโชคลาภเงินทอง แล้วท่านจะเปลี่ยนพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีให้กับคุณนั่นเองค่ะ นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดที่ท่านส่งมาให้คุณเช้านี้ เพราะตอนกลางคืนคุณจะได้ไหว้พระจันทร์นั่นเองนะคะ เพื่อให้ท่านได้ช่วยเหลือคุณให้คุณมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะได้ปลดล็อกมีแต่สิ่งดีๆ เฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ นั่นเองนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะทุกคนเราจัดแล้วนี่คือ The Empress The Emperor ราชาถือเหรียญราชาถือถ้วยนะคะ ความสุขครั้งใหญ่ความมหัศจรรย์ครั้งนี้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ รีบทำซะแล้วคุณจะมีโชคมีลาภครั้งยิ่งใหญ่นะคะ สิ่งไม่ดีจะได้หลุดออกไปจากคุณ คุณจะได้เฉลิมฉลองเงินทอง คุณจะมีเงินเก็บเงินออม สิ่งใดที่คุณปรารถนาโลกใบใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบกระทันหันไม่เกิน10วันนั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ